กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆ คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ก็มานึ่งข้าว ค้างหม้อข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาที่เตาไฟ บ่อนนึ่งข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบายดีป้าลุงเนี่ยล่ะ
สบายดี
โดย อยู่กับไผแม่ เบิ่งเบิ่ง อึบ กล้องเอ้ยคือเงี่ยงแปลกๆ วะ อะ กล้องเอ้ยเงี่ยง แปลง โอ้ย ควัน
มึงย่อย ไหนยิ้ว มึงละหน่อยเบิ่ง
เอ๊ะ
โอ้ย เบิ่งเนาะ เนี่ยเบิ่งดู
กิน
เอาจอกนี่
นี่ นี่ อันนี้ ดูนะ นี่กูก็พอ
มา ละหน่อย เอื้อย
อันนี้พอ อันนี้ อันนี้พอบ่
มากินกาแฟนมกาแฟเนาะ นี่กาแฟซอง
ไป
นี่แหละ
เฮาใหญ่เดียว
เฮาเด้ กินกาแฟนมได้บ่
บ่
บ่ได้
อ้าย ดีใจ
กินขนม กินกาแฟนมกับกาแฟหั้นได้
เด็กน้อยกินบ่ได้กาแฟนมนะกับกาแฟนะ
เฮาอยาก
นั่น อีนายนี่ก็มาเลย อีนายดีก็
เจ้านี่บ่อยากให้เฮากินน้ำ
นั่นแหละ ไปเอาจอกตัวนั้นไปแล้วไป ดี
ไผสิบ่ให้กินน่ะละน้อย แต่เด็กน้อยน่ะกินบ่ได้ เข้าใจนะ
ไม่กินเลยนะ
ฮะ ใส่น้ำตาลให้พี่น้อง ใส่หลายปานใดแม่
พุ่นดีไปเอาจอกให้อีพ่อผู้ไป อีพ่อมึง
เงื่อนวันที่ใช้ลาย
ถือ
เออแหละ บ่อยากให้เฮากินน้ำ
หา เราไปแล้ว
ผู้น้อยน่ะมันกินได้
มาทำการ เฮ็ดเนี่ยนะอันนั้น
อย่าพาพอ
มันกินแล้วได้แล้วเอาแฮ่อันนั้น
เอ้ยแม่เอ้ยจะไม่อยากใส่น้ำตาลเหรอ
ใส่แล้วใส่แล้ว จะคนไง
ให้พ่อกินดาราเด้อ ไป
เจ้านะ
ดีให้พ่อกินไหน
เขาอยากใส่
ใส่แล้ว
ยัง
ฮ่าฮ่า
ทาซิมมึงก่อนว่ามันหวานหรือยังล่ะ
ปันให้มึงทำในเด้อเนี่ยมาลุกมาแล้วนั่นนะ
เนี่ย
แล้วนี่แหละเจ้าไม่อยากให้เขากินน่ะ
นี่อยากใส่น้ำตาลมึงเนี่ยเอ้ยใส่แล้วมันสิหวานโพดหัน
อ้าว
น้อย <laughs> อย่าพาอย่าพา แป๊บหนึ่ง
ชิมเบิ่งก่อนละน้อยมันบ่หวานนะเอาใส่
เขาบอกว่าอันน่ะ
ไปรับให้พ่อกินน้ำไป
แป๊บหนึ่งเลยคนแป๊บหนึ่งเลยสิให้ละซิมเด้อ
ดี
กระไพไผ่นะ
ให้พ่อกินน้ำไป
นะกระไพไผ่นะ
ไฟหัน ไฟแม่ ให้พ่อกินน้ำไป
ไม่เอาทรงคือบุเป็น <laughs> นำไม่เกินคือ
ใช่ล่ะ
จางๆ
อ้าว
มึงชิมดูละหน่อยวันนี้
ใช้น้ำร้านก็จ้า
บอกว่า
อ่ะทอก ใส่หลายเลย
ดีกว่าให้พ่อกินน้ำ นะ
พอแล้วพอแล้ว คนนี้ก็มานี่ กระโทยตื่นแล้วบัดนี้
ให้หาส่งแล้วมันนี่
ใส่เพิ่นในนั้น สบายดีป่ะลุงแม่ละดี ส่งคือหยงคือหยองเธอหัวนะ ไว้ไว้ไว้
สวัสดี
โดย <laughs> เอ่ยกับหัวหยงหัวหยองคือกัน
หน่วยกับเด็ก หน่วย
ชิมก็ได้แล้วนะตอนนั้น แถวแล้วหน่อยแมง เด้เขาอายขึ้นแล้วบัดนี้ ใช้จอกนะผู้ล่างมาใส่ไปละ
โอ้
เปื่อนบ่ไม่ได้เปื่อนนะ นั่งลงนั่งลง นั่งพิงไฟยามเช้าอีกแล้วมื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้อง เป่าเด้อ ฮ้อนได้ มีเขาเอ้ย อายถึกเลย
ดีกว่าพ่อ เมื่อพ่อกินน้ำมันยาที่เป็น
คือมาหวาน
พอแล้ว มันหวานแล้ว
แหละ ของเรานะมันหวานแหละ
พอแล้วล่ะ บ่ใช่ มันหวาน
หวาน
คือกันหั่นแหละ หวานหวาน
หวาน
หน่วยทางน้องแหล่ก็ไปหาน้องลินอยู่เฮือนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ทางแม่เพิ่นก็วัดธาตุ
เอาสิคน
อย่าเว้าแนวนั้น
มันคนมันปากมาด้วย
ฮะ มาไว้ ไว้ ไว้ มาเอานี่ไว้ มาเอานำเอื้อยไว้ ลงไว้ไว้เสือนะ
คน
อัน
แล้วก็จะคน
นี่มาสบายดีหน่อยไว้ล่ะ
สบาย สบายดี มาหน่อย สบายดี
มานั่งผิงไฟพู้นไป
ลองให้มาหน่อยสบายดี สบายดี สบายดี
ไอแล้วน้องดีก็ได้ กินได้ไหม เอ้ยหายนะ
มันอยากหวานหน่อยหนึ่ง
หวานหน่อยหนึ่งบ่ละน้อย โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิมาสวยเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอาติบข้าวมาที่เรียบร้อยแล้ว เอาหวดก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้แม่น เอาบ่อนใส่เคี่ยวสวยข้าวนี่แหละ ทางน้องแหล่ก็เว้าผิดหลายเติบ อยู่ในนี้แหละ กระด้ามเสือเข่าพ่อแม่พี่น้อง ควันตวดๆ ขึ้นเลย บ่เห็นข้าวซ้ำ ไก่ก็มักยาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง บัดเวลาอันสวยข้าวนี่กะเต็มอยู่ในหลุมนี่ ต้องเฝ้าตลอดเวลา บ่ซั้นมันตอดไปกินเลย เห็นแต่ควันตวดๆ อยู่ พ่อแม่พี่น้อง เซอเซอเซอ เซอเซอ ใส่ติ๊บแล้ว เลย มีสองติ๊บพ่อแม่พี่น้อง เอาไปกิน เต็มเลย
มาเท่าไหร่แล้ว เย็นน้ำนี่ใช่ไหม โอ้เย็นเย็นไปเลย เอาขึ้นมา
โดยพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ส่วยข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ພຸ້ນເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງແມ່ນ້ອງແຫຼເພິ່ນກະຂວັດຖ່ານຢູ່. ໄມ້ໃຫຍ່ທີ່ໃສ່ນະບໍ່ໄໝ້ຊ້ຳ ໄໝ້ແຕ່ທາງເທິງນະວ່າແມ່. ໂດຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງສ່ຳນີ້ລະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງແຫຼກໍຊິຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ຮັບຊົມຄລິບຂອງນ້ອງແຫຼຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ທີ່ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີ. ແລ້ວກະຖ້ານ້ອງແຫຼເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຄອຍກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນ້ອງແຫຼເດີ. ນີ້ກໍຂໍລາໄປແລ້ວ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.